สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผม WanboysXDKung Channel นะครับ ในWanboysXD News EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาเอา โอเค วันนี้จะมาชี้แจงเรื่องอีเวนต์ WanboysXD Halloween 2023 นะครับ เป็นอีเวนท์ที่ผมจะเล่นเกม Horror หรืออะไรที่มันแบบ Horror ในช่องอะครับ เพราะมันเป็นช่วงใกล้ฮาโลวีนไง เฉพาะในเดือนตุลานี้เท่านั้นนะครับ อ่าฮะ ซึ่งผมก็จะมีintro ขึ้นเหมือนที่ขึ้นก่อนหน้านี้เลยครับนะฮะเป็นเกี่ยวกับแบบคลิป horror เกม horror ครับผมจะใส่ในทุกคลิปที่เกี่ยวกับ ไอ้มันแบบ horror นะครับอ่าฮะคงเข้าใจใช่ไหมที่เกี่ยวกับฮาโลวีนอะไรประมาณนี้นั่นแหละ และในเดือนนี้ผมก็ส่วนใหญ่ก็จะลงเกม horror เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ อาจจะไม่ทุกวันไม่ทุกคลิปนะครับ แต่เป็นส่วนใหญ่นะครับแบบส่วนใหญ่ของในเดือนนี้ก็จะเป็นเกม horror ทั้งนั้นนะครับ ส่วนรูปโปรไฟล์นี้เป็นรูปโปรไฟล์ที่น้องผมวาดให้นะครับ เป็นรูปโปรไฟล์ที่ชนะจากการโหวตรูปโปรไฟล์มานะครับ เป็นธีมฮาโลวีนนะครับ นั่นแหละ แล้วส่วนตัวละครข้างหลังเป็นตัวละครจากเกม horror ที่ผมจะเล่นในเดือนนี้นะครับ ก็รอติดตามชมได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นคลิปที่เป็นเพลงแบบเพลงที่เกี่ยวกับเกม horror อะไรประมาณนี้ครับ อย่างแบบเพลง Identity V หรือว่าเพลง Final Freddy ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีในเดือนนี้นะครับ สมมุตินะ หรือว่าเป็น Herobrine ของเพื่อนอะคลิปให้กับ Herobrine ของเพื่อน Halloween Special อะจะไม่ใส่intro Halloween นะครับ ก็อันนั้นจะไม่นับนะครับ เป็นกรณีพิเศษนะครับ ใส่ไข่ไม่ใช่ และเกม horror นะครับที่ผมเล่นน่ะนะครับ ซึ่งในคลิปแบบผมจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมากนะครับ คือแบบอาจจะไม่ได้ตัดต่อเลยหรืออาจจะตัดต่อน้อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่เพลงประกอบด้วย ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นคลิปการแบบทดลองอะไรตลกๆในเกม horror นะครับ เช่นแบบในคลิป The Baby in Yellow EP 2 ที่ผมมาเก็บตกอะไรนั้นอ่ะ อันนั้นถ้ามันเป็นตลกๆผมก็ใส่เพลงใส่อะไรปกตินั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคลิป horror แบบ horror เลยอ่ะให้มันที่มันน่ากลัว ผมก็จะไม่ใส่เพลงประกอบนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ตัดต่อแบบตัดต่อน้อยๆหน่อยอะครับ เพื่อมันได้อรรถรสในการดูนะครับ จะได้ไม่ลดความน่ากลัวในคลิปนะครับ และเกม horror ไหนที่ผมเล่นไปนะครับแบบที่มันมีjump scare นะครับ เกมที่มันมีjump scare แต่ว่าในคลิปผมไม่โดนอ่ะ ผมก็จะขึ้นเป็นฉาก jump scare ท้ายคลิปนะครับ จะดูหรือไม่ดูก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ ผมจะใส่ไว้แบบทุกคลิปเลยนะครับ เผื่อไว้แบบคนที่อยากเห็นฉาก jump scare ผมจะได้ขึ้นไว้ท้ายคลิปเลยนะครับ และในวันฮาโลวีนผมก็จะรวมฉากไฮไลท์ต่างๆ จากคลิปเกม horror ที่ผมเล่นนะครับ แล้วก็จะมีคลิปเซอร์ไพรส์อยู่ 2 คลิปนะครับ ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับ WanboysXD New EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับ WanboysXDKung Halloween 2023 ก็ถามมาได้เลยนะครับ เอยตรงชื่อมันมีตัว X นะครับ แต่ว่าไม่อ่านออกเสียงตัว X นะครับ เหมือน Spy Family กับ Hunter Hunter ครับ เข้าใจใช่ไหม อารมณ์เหมือนเป็นคอมมาครับ แต่เปลี่ยนเป็นตัว X ให้มันดูดีเฉยๆนะครับ โอเค ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ใครมีข้อสงสัยก็ถามมาได้นะครับ โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย <laughs> โอ้ย